ในที่สุดคุณก็ตัดสินใจลงมือสร้างช่อง YouTube ของตัวเอง สิ่งแรกที่คุณต้องทำคือ เปิด YouTube แล้วไปที่ด้านบนขวามือ คลิกที่ลงชื่อเข้าใช้ หากคุณมีบัญชี Google หรือ Gmail แล้ว นั่นก็เป็นเรื่องเยี่ยมเลย แค่ใส่ข้อมูลของคุณเข้าไป หากคุณยังไม่มีบัญชี คุณสามารถคลิกสร้างบัญชีที่อยู่ด้านซ้ายมือ คุณสามารถเลือกระหว่าง 2 บัญชีที่แตกต่างกัน บัญชีส่วนตัวหรือบัญชีธุรกิจ บัญชีส่วนตัวก็เป็นอย่างชื่อของมันนั่นแหละ มีเพียงคุณเท่านั้นที่สามารถเข้าถึงบัญชีนี้ได้ โดยใส่ชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านเพียงอันเดียว ชื่อช่องจะถูกจำกัดเฉพาะชื่อบัญชีของคุณ สำหรับคนส่วนใหญ่นั้นจะเป็นชื่อเต็มของพวกเขา หากคุณเริ่มใช้บัญชีสำหรับธุรกิจ ให้คลิกที่ตัวเลือกที่ 2 ตัวเลือกนี้ยังเหมาะสำหรับการสร้างช่องแบรนด์ เช่นเดียวกับชีวิตสดใสยังไงล่ะ ด้วยบัญชีธุรกิจ คุณจะสามารถกำหนดชื่อ Channel เองได้ คุณยังสามารถกำหนดบัญชี Google อื่นๆ โดยการเป็นผู้จัดการของช่องได้ ซึ่งหมายความว่าพวกเขาจะสามารถเข้าสู่ระบบได้โดยไม่ต้องเปิดเผยรายละเอียดบัญชี Google ส่วนตัวของคุณ หากคุณสร้างช่องส่วนตัวและตระหนักว่าคุณอยากเปลี่ยนไปใช้บัญชีทางธุรกิจแทน ไม่ต้องกังวลไป คุณสามารถทำได้ทุกเมื่อ ตอนนี้ถึงเวลาคิดเกี่ยวกับคอนเทนต์ที่คุณจะสร้างแล้ว ลองนึกถึงสิ่งที่เป็นแรงบันดาลใจให้คุณและเหตุผลที่คุณตัดสินใจเริ่มช่อง YouTube ในตอนแรกดู หัวข้อยอดนิยมของ YouTube บางอย่างได้แก่ ความบันเทิง อาหาร เกม ความงาม แฟชั่น ดนตรี กีฬา วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สุดท้ายคือไปเที่ยว มันมีวิดีโอบางประเภทที่มีแนวโน้มว่าจะไปได้ดีที่สุดบน YouTube การรีวิวสินค้าเป็นวิดีโอประเภทที่มีคนดูมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่ง วิดีโอเพื่อการศึกษาที่เน้นการบอกผู้ชมเกี่ยวกับวิชาหรือหัวข้อใดหัวข้อต่างๆ ก็เป็นที่นิยมเช่นกัน วิดีโอ How to ก็เป็นที่นิยมเช่นกัน สิ่งนี้คล้ายๆกับวิดีโอเพื่อการศึกษา แต่เน้นที่วิธีทำบางอย่างหรือใช้ผลิตภัณฑ์บางอย่างแทน วิดีโอที่ผู้ใช้ YouTube อวดผลิตภัณฑ์ที่พวกเขาชื่นชอบก็ได้รับความนิยมเช่นกัน ต่อไป วิดีโอบทสรุปซึ่งแตกต่างออกไปเล็กน้อย แต่ก็เป็นที่นิยมด้วย วิดีโอเหล่านี้เป็นวิดีโอสรุปเรื่องราวหรือข้อมูลเกี่ยวกับภาพยนตร์ วิดีโอเกม หรือหนังสืออย่างละเอียด วิดีโอเหล่านี้เจาะลึก และช่วยให้ผู้คนได้เรียนรู้สิ่งใหม่เกี่ยวกับหัวข้อนี้ ประเภทของวิดีโอยอดนิยมอื่นๆได้แก่ วิดีโอแกะกล่อง ถามและตอบ อวดของ และมิวสิกวิดีโอ เมื่อคุณตัดสินใจเกี่ยวกับหัวข้อและสร้างบัญชีแล้ว คุณสามารถเข้าสู่ระบบ YouTube ได้ กลับไปที่ด้านบนขวามือ ซึ่งเป็นที่ที่คุณสามารถเริ่มช่องของตัวเองได้ เอาล่ะ มาลองตั้งค่าช่องแบรนด์กัน ให้ไปที่ตรงนั้น แล้วคลิกที่ส่วนบัญชี กดเลือกตัวเลือกสร้างช่อง ที่นี่ให้เลือกตัวเลือกช่องแบรนด์ นี่เป็นส่วนน่าตื่นเต้นที่คุณต้องตัดสินใจตั้งชื่อช่องใหม่ของคุณ นี่เป็นความคิดที่ดีที่จะใช้ชื่อช่องของคุณเกี่ยวกับหัวข้อที่มาพร้อมประเภทของวิดีโอที่คุณจะโพสต์ หากคุณกำลังทำวิดีโอเกม ให้รวมมันไว้ในชื่อช่องของคุณ หรือหากคุณกำลังมุ่งความสนใจไปที่เกมใดเกมหนึ่งโดยเฉพาะ ให้ลองเพิ่มหัวข้อนี้เข้าไปในชื่อของคุณ ไม่ว่าคุณจะสร้างวล็อก รีวิว หรือวิดีโอที่คุณให้ความรู้ก็ตาม ลองทำรายการทุกสิ่งที่เกี่ยวข้องกับชื่อช่องของคุณดู ตัวอย่างเช่น อุตสาหกรรมที่ช่องของคุณพูดถึง หัวข้อที่คุณจะพูดถึง สไตล์คอนเทนต์ และประเภทของวิดีโอที่คุณจะทำ คิดถึงเป้าหมายของช่องของคุณเองด้วย อย่างเช่น หากคุณต้องการสร้างช่องที่คุณอาจจะอยากขายทิ้งในอนาคต การใช้ชื่อของคุณเองอาจจะไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับคุณ เคล็ดลับดีๆอีกข้อหนึ่งในการค้นหาชื่อช่องที่ใช่สำหรับคุณคือการสร้างรายชื่อช่องที่มีอยู่ ซึ่งมีชื่อที่คุณชอบและได้แรงบันดาลใจจากช่องเหล่านั้น มันยังเป็นเรื่องสำคัญที่จะนึกถึงภาษาที่กลุ่มเป้าหมายใช้ด้วย ช่องที่เกี่ยวกับการศึกษาอาจจะใช้ภาษาที่เป็นทางการมากกว่า ในขณะที่ช่องที่มุ่งเป้าไปที่คนหนุ่มสาวอาจจะมีคำแสลงอยู่ด้วย พจนานุกรมซึ่งมีคำในกลุ่มคำพ้องความหมายและคอนเซปต์ที่เกี่ยวข้อง อาจจะเป็นประโยชน์มากๆสำหรับคุณ นึกถึงคำที่อธิบายช่องของคุณหรือเป้าหมายของคอนเทนต์ของคุณ จากนั้นใส่คำเหล่านั้นลงในพจนานุกรมเพื่อได้คำใหม่ๆมากมายที่มีความหมายใกล้เคียงกัน ตัวอย่างเช่น น่าตื่นเต้นถูกใช้บ่อยมากๆ แต่คุณสามารถเลือกคำพ้องความหมายมาใช้แทนได้มากมาย เช่น น่าทึ่ง สุดปัง สุดยอดความตื่นเต้น เร้าใจ และมีชีวิตชีวา คุณจะต้องเลือกคำที่สะกดและออกเสียงได้ง่ายด้วย อย่าเลือกคำที่ซับซ้อนมากจนแทบไม่มีใครใช้ เนื่องจากคนส่วนใหญ่จำไม่ได้ ผู้ชมอาจประสบปัญหาในการค้นหาคำที่พวกเขาไม่รู้ ซึ่งมีแนวโน้มที่พวกเขาจะสะกดผิดอยู่บ่อยๆ เมื่อคุณได้รายชื่อคำอธิบายแล้ว ให้ลองนำคำไปรวมกับคำใดคำหนึ่งที่คุณสร้างขึ้นจากรายชื่อก่อนหน้า ซึ่งเชื่อมไปยังช่องของคุณ ตัวอย่างเช่น Vlog บวกสุดปังทำให้เราได้ Vlog สุดปัง ซึ่งอธิบายเนื้อหาได้อย่างสมบูรณ์แบบ เมื่อคุณมีชื่อ 2-3 ชื่อที่คุณชอบ สิ่งสำคัญที่สุดคือคุณต้องตรวจสอบว่าไม่มีใครใช้ชื่อเหล่านี้อยู่แล้ว นอกจากนี้ เนื่องจากคุณเพิ่งเริ่มต้นช่อง ช่องที่ชื่อเหมือนคุณจะมีแนวโน้มที่จะมีผู้ชมมากกว่าคุณมาก ซึ่งจะทำให้ช่องของคุณเริ่มต้นได้ยาก YouTube เป็นโปรแกรมค้นหาที่ได้รับความนิยมมากเป็นอันดับ 2 ของโลก ดังนั้นการมีชื่อที่คล้ายกับชื่ออื่นหมายความว่าคุณจะไม่ปรากฏในการค้นหา และทุกคนแทบจะไม่เห็นวิดีโอของคุณเลย วิธีตรวจสอบให้ไปที่ namecheck.com พิมพ์ชื่อช่องที่คุณชอบ จากนั้นระบบจะค้นหาช่อง Google รวมถึงโซเชียลมีเดียต่างๆ คุณสามารถเปลี่ยนชื่อช่องได้ตลอดเวลา ดังนั้นอย่าเครียดหากคุณรู้สึกว่าตั้งชื่อผิดพลาดไปหลังจากผ่านไป 2-3 วันแล้ว ดังนั้นหลังจากที่คุณได้ชื่อของคุณ และป้อนลงในส่วนสร้างช่องก่อนหน้านี้แล้ว ช่องของคุณจะถูกสร้างขึ้น ขั้นตอนต่อไปคือการเพิ่มรูปโปรไฟล์ เช่นเดียวกับชื่อช่องของคุณ คุณต้องการให้ช่องนี้สะดุดตาและโดดเด่น และต้องเกี่ยวข้องกับช่องของคุณด้วย หลังจากนี้ก็ถึงเวลาสำหรับคำอธิบายช่องของคุณแล้ว ตรงนี้คุณต้องเพิ่มประโยคสั้นๆ 2-3 ประโยคหรือย่อหน้าที่โดนใจเพื่อบอกว่าคุณเป็นใคร มีประเภทคอนเทนต์ที่คุณสร้างและสิ่งที่ผู้ชมสามารถคาดหวังได้จากช่องของคุณ หากคุณต้องการแรงบันดาลใจสักเล็กน้อย ลองดูคำอธิบายจากชีวิตสดใสสิ คุณสามารถหาสิ่งนี้ได้ในส่วนเกี่ยวกับของช่อง การเพิ่มคีย์เวิร์ดและแท็กลงไปในคำอธิบายช่องของคุณสามารถช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการค้นหาได้เช่นกัน ตัวอย่างเช่น หากคุณกำลังสร้างบล็อก ให้ลองเพิ่มแท็กต่อไปนี้ เพิ่ม 2 หรือ 3 แท็กลงในคำอธิบายสามารถช่วยจัดอันดับช่องของคุณได้จริง ๆ หลังจากที่คุณได้คำอธิบายช่องที่สมบูรณ์แบบแล้ว ก็ถึงเวลาเพิ่มลิงก์ที่คุณอาจจะต้องลิงก์ไปยังไซต์อื่นๆ คุณสามารถเพิ่มลิงก์เว็บไซต์ หรืออาจจะเป็น Facebook Twitter และ Instagram เสร็จแล้วก็คลิกที่บันทึก ทีนี้คุณต้องยืนยันช่องของคุณและสิ่งนี้จะปลดล็อกฟีเจอร์พิเศษที่น่าตื่นเต้นมากมาย คลิกไอคอนของคุณอีกครั้ง จากนั้นก็เลื่อนลงไปเรื่อยๆ จนกว่าคุณจะไปที่ตั้งค่า ให้คลิกมัน จากนั้นก็คลิกที่สถานะช่องและคุณสมบัติ มันจะแสดงตัวเลือกทั้งหมดที่คุณสามารถปลดล็อกได้ เช่น การสตรีมสด การอัปโหลดวิดีโอที่ยาวขึ้น และเพิ่มเนื้อหาที่กำหนดเอง คลิกยืนยัน เลือกประเทศของคุณ จากนั้นก็เลือกวิธีที่คุณต้องการให้ YouTube ยืนยันตัวตนของคุณ คุณสามารถทำได้ผ่านการโทรหรือทางข้อความ ป้อนหมายเลขของคุณ จากนั้น YouTube จะส่งรหัสยืนยันให้คุณ พิมพ์รหัสลงไปเรียบร้อย ช่องของคุณได้รับการยืนยันแล้ว ยินดีด้วย ตอนนี้คุณสามารถเข้าถึงวิดีโอที่ต้องส่งลิงก์ให้เท่านั้น วิดีโอส่วนตัว และคำอธิบายประกอบภายนอกได้ ก่อนหน้านี้คุณสามารถอัปโหลดวิดีโอได้ไม่เกิน 15 นาทีเท่านั้น แต่ตอนนี้ไม่เป็นแบบนั้นแล้ว คุณยังสามารถสร้างภาพย่อที่กำหนดเองซึ่งเป็นกุญแจสำคัญในการทำให้ผู้คนคลิกบนวิดีโอของคุณ เราจะพูดถึงเรื่องนี้ในภายหลังแล้วกันนะสำหรับตอนนี้นี่คือวิดีโอแรกของเราในซีรีส์ใหม่ล่าสุด เจอกันใหม่คราวหน้า ซึ่งเราจะพูดถึงขั้นต่อไปที่คุณควรจะทำตามเพื่อเปิดทางในการเป็นยูทูบเบอร์ที่มีชื่อเสียง